สวัสดีค่ะ พบกับภัทรวีและ EX ที่คัดข่าวเด่นเค้นข่าวฮอตมาเสิร์ฟด่วนแบบม้วนเดียวจบ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้กับการเกณฑ์ทหารของคนบันเทิงเป็นคิวของมาริโอค่ะ พระเอกหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อวัย 26 ปี เข้ารับการตรวจเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2556 ภายในโรงเรียนวัดกระทุ่มเสือปลาเขตประเวศ โดยในปีนี้หนุ่มมาริโอหมดสิทธิ์ผ่อนผันแล้ว เพราะใช้สิทธิ์ผ่อนผันจนอายุครบ 26 ปีบริบูรณ์แล้ว ตอนนี้เจ้าตัวจึงอยู่ระหว่างการลุ้นจับใบดำใบแดง ท่ามกลางกองทัพสื่อมวลชนกว่า 50 ชีวิต ที่มารอทำข่าวพระเอกคนดังตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่ซึ่งหนุ่มโอ้เผยว่าการจับใบดำใบแดงในครั้งนี้ตนไม่รู้สึกตื่นเต้นหรือเครียดอะไร เพราะเป็นหน้าที่ของชายไทยที่ต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย โดยในเขตประเวศต้องการชายไทยรับใช้ชาติ 94 คน แต่ปีนี้มีผู้สมัครเป็นทหารไม่ครบตามจำนวนที่ต้องการ โดยมีผู้สมัครใจ 73 คน จึงขาดอีก 21 คน จากจำนวนคนที่มารอลุ้นทั้งสิ้น 180 คน ล่าสุดทีมข่าว EX รายงานว่ามาริโอจับได้ใบดำค่ะ โดยที่ไม่ได้ไปบนบานศาลกล่าวที่ย่านาคแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ยืนยันจะเดินหน้าทำงานในวงการบันเทิงต่อไป ไปต่อกับโดมปกรณ์ลำโต้ข่าวค่ายเพลงขาดทุนจนใกล้จะปิดตัว แม้ว่าค่ายเพลง Iconic Record ของหนุ่มหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลำจะไม่ทำกำไรทางด้านรายได้ แต่เจ้าตัวก็ย้ำชัดว่าตนไม่มีทางปิดค่ายเพลงที่ตนนั่งแท่นบริหารนี้อย่างแน่นอน เนื่องจากยังไม่ได้ประสบภาวะขาดทุนจนถึงขั้นต้องปิดตัว เพราะนอกจากจะมีรายรับจากการโชว์ตัวของศิลปินในค่ายเพลงอย่างมัมมี่แดดดี้และแฟนสาวเมทัลแล้ว ก็ยังมีเงินจากบริษัทน้องใหม่เทสเอนเตอร์เทนเมนต์ซึ่งเพิ่งเปิดขึ้นเพื่อขายงานปาร์ตี้มาช่วยด้วยอีกทางหนึ่ง
โดมคงไม่ปิดอ่ะโดมรักมันอ่ะโดมไม่ปิดหรอกครับแต่ก็ของแบบนี้มันก็ต้องมีดึงมีผ่อนอะไรเงี้ยธรรมดาธุรกิจทั่วไป TED Entertainment เนี่ยกำลังไปร่วมทุนกับบริษัทใหญ่อันนึงก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกสนุกไปใหญ่เพราะว่าหนึ่งก็มีเงินทุนมากมายเข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่ดีมี media มีสื่ออะไรที่มา support อะไรเงี้ยในนี้ทุกคนก็เฮกันอยู่ฮะ
พักสักครู่ช่วงหน้ามาอัปเดตอาการป่วยของป๋องพิมพ์แข และข่าวสุดท้ายวันนี้นักแสดงรุ่นใหญ่ป๋องพิมพ์แขโล่งอกไม่พบเชื้อมะเร็ง ทำเอานักแสดงรุ่นใหญ่ป๋องพิมพ์แขออกอาการเครียดไปพักใหญ่เป็นเพราะหวั่นว่าจะเป็นมะเร็งหลังจากเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนได้สังเกตเห็นความผิดปกติที่บริเวณลำคอซึ่งมีอาการบวมตนจึงรีบไปปรึกษาแพทย์และพอตรวจอย่างละเอียดพบว่าเป็นเพียงอาการต่อมน้ำลายโตเนื่องจากท่อน้ำลายอุดตันเท่านั้นจึงได้ทำการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่เจ็บแต่ว่ามันรำคาญมันโตโตแล้วเวลาเราทำงานเราถ่ายละครถ้าถ่ายด้านนี้ มันก็จะเห็นว่ามันบวมๆก็ไม่ชอบแล้วช่วงนี้เนี่ยยังไม่ถึง2 อาทิตย์ลิ้นก็ยังจะแข็งอยู่เพราะตรงนี้เส้นประสาทเยอะมาก ก็คุณหมอบอก1 เดือนก็จะ 100% สมบูรณ์เหมือนกลับมาเล่นละคร ได้เหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
แล้วกลับมาพบกับ EX ที่คัดข่าวเด่นเค้นข่าวฮอตมาเสิร์ฟด่วนแบบม้วนเดียวจบได้ใหม่พรุ่งนี้ ก่อนข่าวภาคค่ำ 19 นาฬิกา สวัสดีค่ะ